สวัสดีค่ะ วันนี้เจ๊ปานชวนทำขนมไทยทำง่าย สังขยามะพร้าวอ่อน สังขยาที่เนื้อนุ่มเด้งละมุน สูตรนี้ไม่ง้อซึ้งนึ่งด้วยนะคะ ใช้แค่สี่อย่างนี้ก็ทำสังขยาอร่อยๆได้แล้วค่ะ ขั้นตอนง่ายๆมาดูกันเลย เจ๊ปานใช้มะพร้าวน้ำหอมแบบนี้นะคะ ขูดเนื้อออกมาให้เรียบร้อยเลยค่ะ และไข่ไก่สี่ฟองแบบนี้นะคะ ตามด้วยน้ำตาลโตนดหรือน้ำตาลมะพร้าวก็ได้ค่ะ กะทิ กะทิสดกะทิกล่องได้หมดเลยนะคะ ใบเตยหอมค่ะประมาณ หกถึงเจ็ด ใบนะคะ ขั้นตอนแรกเลย เราจะตอกไข่ใส่โถปรุงก่อนเลยค่ะ ใส่ลงไปสี่ฟองเลยนะคะ ตามด้วยกะทิหนึ่งถ้วยหรือประมาณ สองร้อยห้าสิบ มิลลิลิตรนะคะ น้ำตาลโตนดประมาณ เจ็ดสิบ กรัม ความหวานเพิ่มลดได้นะคะ ถ้าไม่มีจริงๆใช้น้ำตาลมะพร้าวหรือน้ำตาลทรายก็ได้ค่ะ ตามด้วยใบเตยหอมนะคะนำทั้งหมดมาขยำแบบนี้นะคะ ขยำให้เขาเข้าเป็นเนื้อเดียวกันเลยค่ะ ใบเตยหอมที่เราใส่ลงไปจะช่วยทำให้ทุกอย่างขยำง่ายขึ้น และเพิ่มความหอมจากใบเตยด้วยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนำใบเตยออกมาเลยค่ะ ขยำน้ำออกให้หมด แล้วก็เราจะใส่ชามหรือภาชนะที่มีความหนาทนความร้อนได้นะคะ นำกระชอนมากรองน้ำกะทิที่เราได้ค่ะ เพราะว่าจะมีผงหรือเศษต่างๆที่ยังเหลืออยู่นะคะ ขั้นตอนสุดท้ายใส่เนื้อมะพร้าวอ่อนลงไปเลยค่ะ ใส่ให้ทั่วๆเลยนะคะ และสำหรับบ้านที่ไม่มีซึ้งนึ่งนะคะ เราจะใช้วิธีนี้ก็ได้ค่ะ หาหม้อมาหนึ่งใบและหาที่วางหม้อแบบนี้นะคะ เทน้ำลงไปเลยค่ะ แล้วก็เอาสังขยาที่เราใส่ภาชนะวางลงไปเลยนะคะ ปิดฝา แล้วใช้เวลานึ่งประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีค่ะ เปิดไฟกลางในการนึ่งนะคะ เราจะเช็คว่าสังขยาสุกหรือยัง หาไม้จิ้มฟันมาจิ้มลงไปค่ะ ถ้าไม่มีน้ำขึ้นมาแล้ว ก็คือสุกแล้ว นำออกมาผึ่งให้คลายความร้อนก่อนเลยค่ะ เห็นไหมคะเพื่อนๆ เป็นขนมไทยที่ทำง่ายมากเลย สังขยามะพร้าวอ่อน หน้าตาดีด้วยค่ะ ตอนนี้สังขยาก็เริ่มเซ็ตตัวแล้ว เริ่มเย็นแล้ว เราจะหั่นแบ่งได้เลยนะคะ ตักออกมาได้เลยค่ะ พร้อมเสิร์ฟแล้ว โอ้โห น่าทานมากๆเลย เนื้อสังขยานุ่มๆเด้งๆแบบนี้เลยค่ะ สีสันน่าทานด้วยนะคะ รสชาติหอมอร่อยมากๆ อยากให้เพื่อนๆได้ชิมเลยค่ะ สูตรนี้เจ๊ปานทำแบบเนื้อสังขยานุ่มๆเด้งๆนะคะ ถ้าเพื่อนๆอยากได้เนื้อสังขยาที่เนื้อแน่นกว่านี้ สามารถเพิ่มไข่ได้ ห้าถึงหก ฟองได้ค่ะ และทานไม่หมดนำไปแช่เย็นได้นะคะ ทานเย็นๆก็อร่อยค่ะ ฝากติดตามครัวอร่อยบายเจ๊ปานสำหรับเคล็ดลับดีๆในครัวและเมนูทำง่ายแสนอร่อยด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ